ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆครับอยู่กับผมครูบอยสกายในเกียรติชัย เล็กน้อยเปลวเทียนให้แสงรามคำแหงให้ทางครับ ครับวันนี้ก็ มาเนาะตามคำเรียกร้องเลยนะครับสำหรับ อ่ะ ข้อสอบเก่า ท้องถิ่นหกสี่เลยนะฮะจำมานะจำมานะครับมันอยู่ในกลุ่มผมนะกลุ่มนี้เลย นะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน นะ หนึ่งหมื่นหกพัน คนนะ เพื่อนๆมาเป็น Unity เดียวกันได้นะครับขอบคุณคุณชีวินทองประชุมนะ นี่นะฮะ ตั้งแต่ปีไหนแล้ววะพี่เขา อันนี้มาให้นะ เขาจำมาให้นะผมก็ปักหมุดไว้แล้วก็เลย แน่นอนครับ ก็เลยมาทำเฉลยให้นะ นี่มีเยอะเลยนะครับอ่า เนี่ย E A E C A S C C อะไรเงี้ยเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเลย นะครับก็เลยวันนี้ก็เลยมาทำเฉลยนะ นะครับ ก็ นี่เลยนะครับก็ มาเริ่มกันเลยนะข้อสอบท้องถิ่นเมื่อ สี่ ปีที่แล้วนั่ง time machine กันไปนะครับ เพื่อนๆเรามาเจอกันว่า ข้อแรกนะครับเขาก็ถามเลยนะฮะ นะอาจจะดูงงหน่อยนะอันนี้ใช้ ChatGPT เฉลยแล้วก็ที่หาข้อมูลมาด้วยเนาะ นะครับอาจจะดูนะครับราชการส่วนกลางมีฐานะเป็นกระทรวง ใช่ไหมจริงหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลย ข้อนี้ก็เลย ตอบถูกนะเพราะว่าราชการส่วนกลางก็คือ กระทรวงทบวงกรมนะคำถามมันจะดูกำกวงนะแต่มัน แต่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ เนาะข้อสองครับราชการส่วนกลางเนี่ยมีฐานะเป็นนิติบุคคล ข้อนี้กำกวงเหมือนกันโอ้ข้อสอบ หลายหลายคนอาจจะตอบถูกนะ แต่ข้อนี้เฉลยนะบอกว่าผิดนะ หน่วยงานของรัฐบางแห่งเท่านั้นที่เป็นนิติบุคคลเช่นกรมที่มีกฎหมายจัดตั้งให้มีฐานะเป็นนิติบุคคล โดยเฉพาะ เป็นไง โอ้โหแต่ละข้อนะไปเร็วๆเลยนะห้าสิบเก้า ห้าสิบแปดข้อนะครับ เฉลี่ยข้อละ ไม่ถึงนาทีก็ได้อะพอเราอำนวยความสะดวกต้องทบทวนทุกกี่ปีนะครับ เฉลยทุกห้าปีนะครับตาม อันนี้นะตาม มาตรายี่สิบเอ็ดของอำนวยความสะดวกนะครับ ต่อมาข้อสี่นะครับเพื่อนๆสภาตำบลจะทำกิจการนอกเขตต้องได้รับความยินยอมจากใคร นะครับ สภาตำบลนะ มันจริงๆทุกวันนี้มันไม่มีแล้วนะมันเป็นอบตแล้ว นะครับข้อนี้เฉลยเป็นสภาตำบลในเขตเท่านั้นนะครับ นะมันดูย้อนกลับไปมากนะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องไปอ่านพรบเต็มนะสภาตำบลเนี่ยก่อนที่จะยกสถานะ มาเป็นอบตนะครับ ข้อนี้ก็ ลบสามสี่สามนะอ่ะ อันนี้ก็เป็นอนุกรมนะอนุกรมมีทั้งแบบบวกแบบลบแต่ตอนนี้กพก็ ก็เริ่มกลายร่างมาเป็นลบเยอะแล้วเหมือนกันนะครับฉะนั้นก็ ฝึกแบบลบไปด้วยนะครับด้วยความหวังดีนะเพื่อนนะ อันนี้ก็อนุกรมนะครับหกสิบสี่ สามหกเก้าแปดอย่างเงี้ยคูณนะเลขโดดขนาดนี้ยังไงก็ต้องคูณนะ อันนี้หลักการดูอนุกรมคร่าวๆนะครับ อ่านี่อนุกรมพื้นฐานนะเดี๋ยวข้ามนะดูแต่อ่าแล้วก็อนุกรมและอันนี้ก็เป็นพวก หมาแมวนก รวม อะไรเงี้ย เนี่ยผมจะฝึกในไฮไฮเอ็นนะ ฝึกตั้งแต่ราก คำนี้เลยฝึกตั้งแต่ราก นะไม่ได้ฝึกแบบฉาบฉวยนะว่ามาถึงมาทำอย่างนี้เลยไม่ใช่นะจริงๆมันมีที่มาเพื่อนๆไอ้พวกอย่างเงี้ย มันเกิดจากเลขสี่เลขสองเลขอะไรอย่างเงี้ย มันถึงจะมาตั้งเป็นโจทย์ประยุกต์นะอย่างเงี้ยเขาเรียกโจทย์ประยุกต์เพื่อนๆต้องเรียนตั้งแต่ราก พื้นฐานอย่างเงี้ย ถ้าเจอแบบเนี้ย เพื่อนๆจริงๆเพื่อนๆแทบไม่ต้องอ่านโจทย์ มันตอบได้เลย คือมันจะตีเป็นตัวเลขเอง อ่าประมาณนี้เลยนะ เล่ม ไฮเอ็น เนี่ยเล่นดีมากนะครับ เพื่อนๆลองสั่งซื้อใน ซี เอ็ด หรืออะไรเงี้ยแนะนำนะครับ ต้องปูพื้นฐานจริงๆนะครับการ การติวเนี่ยถ้ามันออกตรงก็โชคดีไปแต่ถ้ามันออกไม่ตรงนะ รออีกสี่ปีเนี่ยยังไม่ได้สอบเลยนะครับประมาณนี้เลยนะด้วยความหวังดี นะครับ มาแล้วมาแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นเห็นป่ะ หมาสี่แมวสี่นกสองอย่างเงี้ยเห็นป่ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะอันนี้ก็เป็น เงินเดือน นะครับหักประกันสังคมอะไรอย่างนี้ว่าไป นะครับ เลขก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะที่เมื่อปีหกสี่ปีหกสี่เนี่ยมีเงื่อนไข สัญลักษณ์เงื่อนไขภาษาเงื่อนไขตารางแม่งมาหมดเลย นะครับประมาณยี่สิบข้อจำได้เลยครับ จริงๆเลขอะถ้าเพื่อนๆไม่ไม่เก่งเลขเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยนะ เพื่อนๆ ไปทำกฎหมายไปทำไทย อะไรเงี้ยได้แต่รอบเนี้ยรอบหกแปดเนี่ยมัน จะทำเกณฑ์เหมือนกพนะ ก็ ยังไงอะก็ เขาจะ อังกฤษเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่ ยี่สิบห้าข้อต้องผ่านสิบสามอย่างเงี้ยคล้ายๆกพอ่ะ เออประมาณนั้นนะครับ อันนี้ อี อี ซี เนี่ยเป็นเขตเศรษฐกิจ ตะวันออกนะครับ Easter อะไรอย่างเงี้ย อ่ะข้อสิบเอ็ดครับเดี๋ยวไปเร็วๆเลยเนาะเพื่อเป็นเหมือนเป็นการดูข้อสอบเก่านะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูด้วยกัน ขอบคุณทุกท่านที่ดูนะครับถ้าเห็น ว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับกด subscribe ให้หน่อย นะครับ ข้อสิบเอ็ดนะครับ ข้อใดกล่าวถูกเกี่ยวกับคณะรัฐมนตรีนะครับนี่นะอันนี้เป็นที่ topic นะว่าจะตอบสามสิบห้าหรือสามสิบหกนะ สำหรับเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยเขาจะตอบว่ามีนายก รัฐมนตรีและรัฐมนตรีไม่เกิน สามสิบห้าคน นะครับแต่อันเนี้ย wording ปัจจุบันเนี่ยที่เห็นถกเถียงกันนะว่ามีนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเนี่ย เหมือนไม่หมายถึงรวม นายกไปด้วยเนี่ยคณะรัฐมนตรีเนี่ยมันจะเป็นไม่เกินสามสิบหกคนอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆลองไปหาข้อมูลดูนะสำหรับปีหกแปดเนี่ยอาจจะมีข้อหนึ่งนะครับ ต่อมาข้อสิบสองครับข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับองค์กรอิสระ องค์กรอิสระก็คือ ยังไงพวกกกต พวกที่พวกที่แม่งตรวจสอบไม่ได้เพื่อนอันนี้มันอยู่ในหมวดของรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์นะครับรัฐธรรมนูญเนี่ยกฎหมายสูงของประเทศนะ ก็คือจะเป็นเนี่ยเห็นปะ พวกกกตพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกสตง ผู้ตรวจการแผ่นดินที่มันจะมีแค่ประมาณห้าที่อ่ะ เออเพื่อนๆลองไปดูนะครับต้องรื้อฟื้นนิดนึงนะครับ นะครับไม่ถูกต้องนะ ไม่ถูกต้องก็คือแน่นอนครับ เขาแบบ อ่าตามกฎหมายตามตามกฎหมายคือเขาเป็นเอกเทศว่างั้นแหละเขาไม่สามารถ ที่จะแบบจะไปอยู่ใต้ ใต้อาณัติใครได้อะไรประมาณนี้นะจ๊ะอ่า ให้มันเจงให้มันเจงเถอะ <laughs> ข้อนี้เลยตอบ ไม่ใช่มาไม่ถูกต้องก็คือไม่ อยู่ใต้รัฐบาลนะไม่ใช่นะครับเป็นองค์กรอิสระ นายกรัฐมนตรีออกกฎหมายในกรณีเร่งด่วนนะครับก็คือเขาเฉลยตรงๆเลยนะ เป็นพระราชกำหนดนะครับ ต่อมาข้อสิบสี่แล้ว นะครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับสมาชิกอบจอบจเนี่ยก็ เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนั้นนะครับ ก็คือ สมาชิกอบจเนี่ยก็คือสจแหละสจก็คือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นๆนะครับก็คือไล่เลย นะครับว่า ถ้าห้าแสนไม่ถึง เอาง่ายเออแม่งไม่ถึงห้าแสนมันมีประมาณสี่แสนนิดๆอะไรเงี้ย แน่นอนครับที่นั่งสจท่านจะได้แค่ยี่สิบสี่ที่นั่ง อ่าแต่พอเลยห้าแสนมานิดนึงแต่ยังไม่ถึงล้าน นะครับท่านได้อีกหกที่นั่งนะครับ ก็คือสามสิบ ได้สามสิบที่นั่งสจให้คิดอย่างนี้นะมันบวกทีละทีละหก นะเวลาคิดเนี่ยเพื่อนๆจำแค่ ห้าแสนขึ้นได้เนี่ยก็ตอบได้แล้ว นะครับแล้วก็ ถ้าเกินล้านหนึ่งแต่ไม่ถึงล้านห้านะครับล้านนิดๆให้คิดอย่างเงี้ยล้านนิดๆนะครับก็จะเป็นสามสิบหก แต่พอมันถึง หนึ่งจุดห้า แล้วอะล้านห้าแล้ว ล้านห้านิดๆแค่สองคนเนี่ย มันจะจบที่ สี่สิบสอง ที่นั่งอ่าประมาณนี้ไม่ต้องท่องใช้ความเข้าใจ จริงๆใช้ความเข้าใจนะจ๊ะหลักการจำแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แต่การเรียนที่สแตนฟอร์ดหรือเคมบริดจ์เนี่ยเขาใช้จะหลักหลักประสบประสบการณ์ร่วมในการ เวลาอ่านกฎหมายเนี่ยเหมือนจินตนาการว่ามันถ้ามันเป็นแบบนี้แบบนี้มันจะอย่างเงี้ยไม่ไม่ท่องนะครับเคมบริดจ์ไม่ท่องนะครับ อันนี้ไปเรียนมา ไปแอบเรียนหมายถึงไปแอบดูที่พวกเรียนเคมบริดจ์อย่างเงี้ยเออมันมีวิธีการเรียนแบบนี้ ก็เลยเออเอามาใช้กับตัวเองแล้วถือว่ามันใช้ได้นะกฎหมายนี่ เกือบเต็มทุกอย่างนะถ้าถ้าสอบเนี่ยคือชอบกฎหมายนะครับ อ่าข้อสิบห้าครับข้อใดไม่ใช่รายได้เทศบาล รายได้เทศบาลนะครับก็คือเงินอุดหนุนนะครับได้ ธรรมเนียมที่เก็บจากใบอนุญาตได้เวลาวิเคราะห์นะวิเคราะห์งี้ อ่าภาษีโรงเรือนและที่ดินเนี่ยใช่ไอ้พวกที่ดินรกร้างเนี่ย พวกคนรวยอ่ะเออมีที่ดินแล้ว ไม่หัดปลูกเปิดอะไรเงี้ยโดน นะครับหลายตังค์ด้วยเงินกู้เนี่ย จากต่างประเทศไม่ใช่นะครับเทศบาลก็ คงไม่กู้ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปกู้ ก็พูดตรงๆอ่ะนะ คงกู้ไม่ได้อ่ะอ่าแต่ถ้าระดับ รัฐบาลตะอ่าระดับ global อ่าระดับประเทศเนี่ยอาจจะกู้ได้แบบรัฐบาล คุณอนุทินทุกวันเนี่ยอาจจะกู้ได้จากต่างประเทศนะครับ ข้อสิบหกนะครับสภาพัทยาประชุมครั้งแรก ภายในกี่วันหลังเลือกตั้งนะครับสภาเมืองพัทยาเนี่ย ก็เป็นท้องถิ่นแบบพิเศษนะแล้วก็ มีคล้ายๆสถานะเนี่ยคล้ายๆเทศบาลเมือง นะ อันนี้ มีความคล้ายกับเทเทพรบเทศบาลอ่าพรบเทศบาลสองสี่เก้าหกในหมวดของเทศบาลเมือง นะครับเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวพิสูจน์กันคอยดูนะ คอยดูคอยดู up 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 and down นะครับมาเลยมาดูกันนะครับ ดูดูเทศบาลเมือง ประชุมครั้งแรก หลังจากเลือกตั้ง กี่วัน มาแล้วนะครับเงียบกริบนะฮะ เอ่อ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ยัง นี่สิบห้าวันนะครับจะเปิดประชุมครั้งแรก ให้ดูนะครับ พวกเทศบาลน่ะเออมันจะเป็นลักษณะเนี้ย การประชุมสภาครั้งแรกให้ดูนะครับ นะเห็นปะต้องกำหนดให้สมาชิกสภาเทศบาลประชุมเทศบาลครั้งแรกภายในสิบห้าวันนับแต่วันประกาศผลเลือกตั้งสมาชิกนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยเพื่อนๆ ไอ้อย่างเงี้ยอันนี้ดีนะเนี่ย ที่แบบ เทศบาลเนี่ยมันประชุมสี่สมัย นะครับแต่สมัยหนึ่งเนี่ยแม่งประชุมได้หลายครั้งอยู่ที่ว่าเราจะปิดสมัยหรือเปล่า อ่าสมมติประชุมสมัยที่หนึ่ง ทับอ่าสมัยอ่าประชุมสมัยสภา สมัยที่หนึ่งอย่างเงี้ยเขียนกว้างๆนะแต่มันเป็นที่หนึ่ง หนึ่งทับอะไรเงี้ยสมัยที่สองก็สองทับสมัยที่สามก็สามทับสมัยที่สี่ก็สี่ทับแต่ปีหนึ่งอ่ะ ต้องประชุมให้ได้ยังไงก็ได้ให้ถึงสี่อ่ะเออพูดแค่นี้แล้วกัน นะครับเป็น wording ทางกฎหมายนะครับ ต่อมาแล้ว อ่าประธานอบตว่างลงก็สิบห้าวันนะครับไปเร็วๆเลยนะ รูปแบบอันนี้เลขผมพอข้ามเนาะเลขมันต้องใช้ อะไรอะ วิธีทำอะเพื่อนๆถึงจะเข้าใจ มันจะอธิบายด้วยวาจาไม่ได้ต้องทำให้ดูนะ เสาไฟถนนภูเขาอันเนี้ยอุปมาอุปไมยนะครับก็ เนี่ยอุปมาอุปไมยก็ดูก่อนเสาไฟกับถนนมันเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้กันหรือเปล่าอ่าอะไรอย่างเงี้ย เป็นอ่าเป็นส่วนของภูเขาเหมือนเสาไฟเป็นส่วนของถนนอย่างเงี้ยเห็นป่ะอันนี้เป็นหลักการดู อุปมาอุปไมยนะครับว่า มันเป็นลักษณะนี้ แล้วต่อมา อันนี้เป็นข้อสอบเก่านะเพื่อนอันนี้เอามาอธิบายให้เห็นภาพกันเนาะว่า เออปีหกหกสี่แม่งออกเนี้ยเออประมาณนี้ นะครับ เป็นวิทยาทานนะไม่ได้มาติวอะไรนะแค่มาแชร์ความรู้กัน นะครับ คำใดเขียนผิดว่าสั้นนะมีมีครับเขียนผิด เสิร์ชนะครับคำที่ต้องคือเศษ เนี่ย ยี่สิบเอ็ดตำรวจอาชญากรนะครับตำรวจ อาชญากร แพทย์อะไรอย่างเงี้ย อุปมาอุปไมยเป็นสิ่งที่ ที่กว้างนะครับเราต้องใช้ เนี่ยหลักๆเลยนะพูดจากใจเลย ไอ้สามคำเนี้ยแม่งต้องสัมพันธ์กับไอ้ สี่ตัวที่เลือกเนี่ย เพื่อนๆโยงเลยไหนแม่ง ใกล้เคียงสุด แพทย์แม่งเป็นคนป่ะ เออตำรวจแม่งเป็นคนเปล่าอาชญากรเนี่ย อ่ามันเป็นเชิงลบ หรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่าคนป่วยก็เชิงลบอะไรเงี้ยมันมีบวกลบมันมีวิธีทำของมันนะแล้วแต่เทคนิคติวเตอร์แต่ละคน นะครับดูเด็ด เมื่อสี่ปีที่แล้วโครงการเราชนะ มันยังอยู่นะเป็นโครงการของหน่วยงานใดแต่ไม่แน่นะโครงการคนละครึ่งพัดเนี่ยอ่าเดี๋ยว อาจจะเป็นโครงการของหน่วยงานใดวะพูดแล้วเดี๋ยวดูเลย นะผมว่าออกนะอืม เดี๋ยวผมเอามาตั้งคำถามเนี่ย โครงการคนละครึ่งพัดนะจ๊ะ เป็นของ หน่วยงานใด อ่ามาเลยกระทรวงมหาดไทยเว้ยโอ้โห นี่ฮะข้อสอบข้อหนึ่งมาแน่ครับคนกลางของเราเพิ่งครับเป็นหนึ่งนโยบายของหลักของรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกูลนะครับ รัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยโดยนำโครงการคนละครึ่งพัดเดิมมารื้อฟื้นเพื่อเป็นเงื่อนไขให้เหมาะสมกับสอดคล้องกับ สถานการณ์เศรษฐกิจและรัฐบาลโดยมุ่งเน้นโครงการอ่าเป็นโครงการของ ของกระทรวงอะไร นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นตำแหน่งคุณอนุทินเขานะ นะ ดูนะยังยังตอบไม่ได้นะว่า ลงทะเบียนความเรื่องพัด เนี่ยต้องหานะหาข้อมูล นะครับแต่ถ้าเดาไปก่อนเนี่ยก็คงต้องเป็นของ กระทรวงการคลังแหละนะเกี่ยวกับอะไรกระตุ้นเศรษฐกิจใช้เงินอะไรเงี้ย นะ อ่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าใช้ได้แล้วป่ะเออพรุ่งนี้ยี่สิบแปดเงินเดือนออกแล้วตบมือกันหน่อย นั่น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 เห็นไหมกระทรวงการคลังนั่นกูเดาว่าถูกเดาถูกเห็นไหม เดาต้องมีหลักการเพื่อนๆ โอเคมาต่อครับ มาข้อที่ยี่สิบสามแล้วนะครับชุมชนเมืองไม่ได้หมายถึงข้อใด อันนี้มันออกแนวนักพัฒนะนักพัฒ ชุมชนเมืองคือ เอาง่ายๆมีบ้านสิบหลังเรียงติดกันเขาเรียกเป็นเมืองละ คือแบบแต่บ้านนอกเนี่ยเขาเรียกชุมชนชนบท คือสมมุติบ้านผมอยู่ หลังแรกใช่ไหมของซอย แล้วเพื่อนๆต้องขับรถไปอีกประมาณ สองสาม โลถึงจะเจอหลังที่สองอย่างเงี้ยเขาเรียกชุมชนชนบท ประมาณนี้นะจ๊ะ อันนี้อธิบายเฉยๆกองทุนหมู่บ้านมีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับมันเป็นกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองตั้งแต่ปีสองห้าสี่เจ็ดนะ มันพรบเนี่ย อันนี้ก็ไม่จริงไม่ก็ไม่เกี่ยวกับประกาศสอบนะแต่เป็นความรู้รอบตัว นะครับอันนี้ก็ผู้สูงอายุตามพรบผู้สูงอายุคือ อันนี้น่าจะเป็น ของนักพัฒน์และนะข้อสอบนักพัฒน์และอันนี้ นะครับผสมภาคขอนักพัฒน์นะอันเนี้ยหกสิบปีเบี้ยยังชีพแบบขั้นบันไดนะครับ อ่าตัวย่อของคณะกรรมการอ่าเห็นป่ะกทบ อันนี้พวกนักพัฒน์ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย นะครับตัวย่อคณะอ่ากพส ค่าทำศพ สามพัน ภายในหกเดือน ประมาณเนี้ย ฉบับที่เก้าพอเพียงใบอันแรก ไปไวๆนะวิกฤตต้มยำกุ้งสองห้าสี่ศูนย์ผู้สูงอายุถูกทารุณกรรมถูกทำร้ายจิตใจ ลดหย่อนภาษีบิดา สามหมื่น ต่อคน อันนี้มันจะเป็น เดี๋ยวผมจะพยายามจะลากเอาแค่ ที่มันเป็นนัก ที่มันเป็นภาคกอนะ นะครับเดี๋ยวมันไม่ตรงกับปกคลิปนะเดี๋ยวโดนเพื่อนบ่นอ่าแน่เกี่ยว นะครับประวัติศาสตร์พระมหากษัตริย์ต้องเก็บไว้กี่ปีอันเนี้ย อันนี้เป็นภาคขอนะ ของนักพัฒน์คือเป็นพรบข้อมูลข่าวสารนะเนี่ย จะไม่ไปรวมภาคกอ อ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นภาคกอนะครับภาคกอคือเนี่ยการเก็บรักษาหนังสือต้องเก็บ ที่ใดงานสารบัญของหน่วยงาน เนี่ยใช่อันเนี้ยเกษตรทฤษฎีใหม่แบ่งเป็นกี่ส่วนอะไรเงี้ย พอเพียงเนี่ยมันพื้นฐานอยู่แล้วนะใครคือประธานกองทุนอันนี้ไม่ใช่นะครับ อ่าประมาณนี้เพื่อนๆ อ่าเนี่ยจังหวัดนะเนี่ยอันนี้อันเนี้ย จังหวัดใดไม่อยู่ใน อี อี ซี นะครับก็มี ระยองชลบุรีฉะเชิงเทราจันทบุรี นะครับไอ้ที่มันเป็นภาคตะวันออกอ่ะอืม ประมาณนี้ประมาณนี้ บึงบอ่าบอบอระเพ็ดขมมะนาว ก็เฉลยเป็นเปรี้ยวนะ เกี่ยวกับสุนทรภู่ อ่าบริก อะไรเงี้ยบริกเนี่ยจะอยู่ใน ภาคกความรู้ทั่วความรู้ความสามารถทั่วไปนะ พวกเขตเศรษฐกิจทั้งหลายนะครับอันนี้เป็น อันนี้เป็นที่บอกว่ามันมีเงื่อนไขตารางนะครับสำหรับ ไอ อะไรอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ภาคกอของท้องถิ่นเขาอะ มันออกกว้างนะยอมรับว่ากว้างแล้ว ต้องแข่งกับเวลาเทคนิคสำคัญเพื่อนๆผมให้เลยทุกคนแม่งเก่งเท่ากันเว้ย แต่แบบมันอยู่ที่ว่าใครจะดึงเทคนิคแล้วก็ มีแบบเคล็ดลับในการทำข้อสอบให้มันทันเวลามา มามามาไอ้นี่กันนะ บางทีเราต้องยอมเฉือนเนื้อตัวเอง เพื่อให้ได้ชิ้นใหญ่ยอมเฉือนเนื้อชิ้นเล็กๆอ่ะ เพื่อให้ได้กินชิ้นใหญ่ ไม่งั้นเราจะไม่ได้เลยเลยนะครับถ้าเราไม่ยอม ในข้อแต่แต่ในข้อสอบมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะถ้าจะทำทุกข้อเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะ ต้องข้ามไปก่อนแล้วค่อยมาทำนะถ้าเวลาเหลือนะถึงตอนนั้นเราอาจจะทำไปแล้วแปดสิบข้อ อีกยี่สิบข้อทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาตัดผ่านที่หกสิบข้อ อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ากรุงเทพอันนี้ความรู้ทั่วสามารถทั่วไปกรุงเทพมหานครคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของประชากรทั้งหมด สิบถึงสิบห้า นะครับ แล้วก็ ที พี อี เอ็ม เอส เนี่ย Thai Public Sector Management Quality Award System ระบบประเมินคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐโอ้โห เย็ดเปียกบอกเลยข้อใดไม่ใช่หลักการ นะครับการบริหารไม่ใช่นะเออประมาณนี้ ข้อสอบ อันนี้แบบให้ดูคร่าวๆ เพื่อนๆเข้ามาดูในกลุ่มได้นะครับกลุ่มเดี๋ยวกดคลิกมาเนี่ยเจอเลยข้อสอบ แล้วก็หน้าเพจครูบอยสกายสอบราชการ studios เนี่ยก็ไปโหลดเอาถ้าอยากได้นะเพื่อนๆอยากได้นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วผมอัพลง หน้าเพจผมให้เลย เอ้ยจากใจเว้ย เราเพื่อนกันนะครับ แต่ก่อนจากก็เหมือนเดิมเหมือนทุกติวเตอร์แม่งทำเหมือนกันหมด นะผมก็ทำเหมือนเขาอ่า ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ นะครับ อันเนี้ย สงวนราคาที่เก้าสิบเก้าบาทแค่นั้น คือ ผมกับอาจารย์ผมเนี่ย ทำแล้ว คนอื่นนะเขาขาย ขายร้อยเก้าเก้ากันหมดเลยนะแต่เราก็ เราเราเราเคยเรียนรามแล้วเราก็ มันเราเข้าใจอะว่าคนที่ เตรียมสอบอะบางทีแบบ เราอาจจะไม่มี อ่ะตังค์ที่จะไป ซื้อชีทแพงๆ แต่เราทำงานเรามีเครื่องปริ้นของที่ทำงานเราปริ้น อันเนี้ย ได้ เออใบใบนะครับ เราก็ถือว่าช่วยกันนะครับเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยไม่เกินนี้ เพราะว่าเคยทำเป็นรูปเล่มแล้วรูปเล่มมันสองร้อยห้าสิบเก้ามันก็แพงไง เราก็เกรงใจนักเรียนนะครับทำ ชีตมาแพงก็ไม่เอาดีกว่าก็เลยปรับเป็น พี ดี เอฟ พอแล้วแถมอันนี้คือสารตั้งต้นนะ ไอ้เก้าตัวชี้วัดเนี่ยอัปเดตแล้วด้วย นะศึกษาแห่งชาติสกลนะครับอ่า ครูและบุคลากรทางการศึกษาสี่สิบเจ็ด แล้วก็คนพิการห้าสิบเอ็ดแล้วก็ อ่า อะไรอ่ะ ยี่สิบปีอ่ะ แผนการศึกษาแห่งชาติยี่สิบปีอย่างเงี้ย ห้าตัวเนี้ย อ่ะและตัวที่หกด้วยนอกในอัด ศึกษาพิเศษเนี่ยเพื่อนๆก็ได้แค่หกอันนี้นะโอ้โห คะแนนก็ผ่านแล้วพุ่งปี๊ดนะครับ อันนี้เปิดหน้าตักให้ดูเลยนะแบบมัน แบบให้ดูเลยว่า เออเนี่ย special คำว่า special คืออย่างนี้ คือแบบไม่ จำนวนหน้าไม่ต้องเยอะ เพื่อนๆเข้าใจป่ะจำนวนหน้าแม่ง อ้าวบางคนน่ะ คือจำนวนหน้าเขาเยอะผมไม่ว่านะดีแต่ด้วยระยะเวลาสอบเพียงแค่หนึ่งเดือนเตรียมตัวสอบเพียงแค่หนึ่งเดือน แบบนี้ดีกว่า อ่ะทำสรุป แล้วก็ เนี่ยดูเลยเนี่ยผมเอามาให้ดูเลยว่าเห็นป่ะปฐมวัยเนี่ยไม่นับเป็นการเรียน เรียกว่าการเตรียมเห็นป่ะมันจะไม่นับ แล้วก็มีให้ดูเลยว่า อ่าภาคบังคับเนี่ย กี่ปีพื้นฐานกี่ปีบังคับเก้าปีพื้นฐานสิบสองปีเนี่ยได้ข้อสอบสองข้อแล้วนะเว้ย เออ มาแล้ว อันนี้ก็แถม สำหรับคนที่แบบพื้นฐานนิดๆเลยนะเว้ยเพื่อนๆ คือเพื่อนๆต้องจำเป็นต้องเรียง ข้อสอบแบบเรียงมาตรา ข้อสอบแบบเรียงมาตราคือยังไงมาตราหนึ่งอ่ะอาจจะออกตรงนี้มาตราสองตรงนี้มาตราสามอาจจะออกตรงนี้นั่นแหละคือส่วนใหญ่อ่ะเขาจะลักษณะนี้ข้อสอบแบบเรียงมาตราไหลเป็น step ลงตึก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 เงี้ยเออมันเขาเรียกข้อสอบเรียงมาตราแต่จริงๆอ่ะพอเพื่อนๆทำอ่ะเพื่อนๆจะมองเห็นภาพถ้าอ่านสรุปมาแล้วนะถ้าอ่านสารตั้งต้นเลขหนึ่งมาแล้วสารตั้งต้นเลขสองเนี่ยไม่ยากอ่ะผมพูดแค่นี้นะครับก็ถ้าสนใจก็ inbox มาได้ครับเพจครูบอยสกายสอบราชการ studios นะครับก็ประมาณนี้แล้วเจอกันที่เส้นชัยเพื่อนๆร่วมกันสร้างสังคมการสอบราชการที่ดีครับด้วยการแชร์เทคนิคของท่านมาได้เลยสวัสดีครับ